ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวชานมไข่มุก justdrink กันนะครับ อันนี้เป็นชานมไข่มุกไต้หวันนะครับนำเข้ามาโดยเถ้าแก่น้อยนะครับ ก็เป็นชานมของไต้หวันนะครับ ก็คือจริงๆไม่เคยกินที่ไต้หวันว่าเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยไปไต้หวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีวางขายแล้วใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สามารถไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือหาซื้อค่อนข้างยาก เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะแนะนำวิธีการจองสินค้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ให้นะครับ พวกส่วนประกอบสำคัญนะครับ จะมีเขียนไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีขาวๆอ่ะ อ่านค่อนข้างยากนะครับ ส่วนข้อมูลทางโภชนาการนะครับ อันนี้ปริมาณอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ มีไขมันทั้งหมด เจ็ด กรัม โปรตีน หก กรัม แล้วก็น้ำตาล ยี่สิบหก กรัมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะชิมแบบไม่ใส่น้ำแข็งกับชิมแบบใส่น้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมดู เขย่าก่อน โอเค แล้วก็เปิด อือหือ แอบเปิดยากนะ ฟืบ ก็มีกลิ่น แต่กลิ่นแบบไม่ได้กลิ่นชาเยอะมากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนะครับ อืม ก็ ก็อร่อยดี ก็ได้รู้สึกถึงว่าชามันก็ค่อนข้างเข้มข้นดีนะครับ แล้วก็หวานพอสมควร แต่ว่า ขอดมอีกทีกัน ก็ไม่ได้หอมแบบขนาดได้กลิ่นชัดขนาดนั้นนะครับ อืม เดี๋ยวลองแบบใส่น้ำแข็งนะครับ สังเกตสีมันจะค่อนข้างเข้มนะครับ เนี่ย นี่สีมันจะค่อนข้างเข้มนะครับ ปึ๊บ จริงๆมันไม่น่าเปิดยากนะ จริงๆเพราะว่าไอ้ฝาตรงนี้มันอาจจะแบบหลุดขึ้นมา มันก็เลยเปิดยาก จริงๆแบบว่าถ้าบิดมันน่าจะกรึกออกเหมือนแบบพวกขวดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือซื้อมาจากเซเว่นเพิ่งได้มาวันนี้ กลิ่นก็ไม่ค่อยออกเหมือนเดิม อืม ก็ อร่อยดีหวานๆ ก็ สรุปเลยละกันว่าถ้าใครชอบก็คงชอบแหละแต่ว่าโดยส่วนตัวก็คือเป็นคนไม่ได้กินชานมไข่มุกเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้าเจอแล้วบางทีก็อยากกินก็อาจจะซื้อกินนะแต่รู้สึกว่าใส่น้ำแข็งกินแล้วเย็นๆอร่อยกว่าแต่ว่าถ้ามันหาซื้อยากขนาดนี้ก็อาจจะรอให้มันเลิกฮิตก่อนแล้วค่อยซื้อมากินนะครับและยังไงถ้าอยากดูรีวิวอะไรก็บอกมาแล้วกันนะครับถ้าทำได้เดี๋ยวลุงม้าจะทำให้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเซเว่นที่เราจะไปซื้อนี่คือสาขาไหนและที่สำคัญก็คือต้องถามพนักงานเซเว่นก่อนว่ามีของชิ้นนี้เข้าที่ร้านไหมสมมุติว่าถ้าพนักงานเซเว่นบอกว่ามีของเข้านะครับเราก็ถามเขาว่าปกติเนี่ยจะมีส่งของประมาณวันไหนแล้วก็กี่โมงนะครับเราก็จะเข้าแอปเซเว่นเพื่อที่จะไปสั่งของช่วงเวลานั้นๆนะครับไปที่แอปเซเว่นแล้วก็เมนูส่งทันทีด้านซ้ายบนนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเช็คว่าที่อยู่เราเนี่ยเขาสามารถจะส่งได้หรือเปล่าแต่ที่อยู่ที่ของผมเนี่ยคือเขาไม่สามารถจะส่งได้มันอยู่นอกเขตบริการดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเลือกไปรับเองนะทีนี้เราก็มาเลือกสาขาเซเว่นที่เราได้ไปถามเขาแล้วนะครับว่าของจะเข้ามาประมาณวันไหน เดี๋ยวเราก็จะไป หาสินค้าที่สาขานั้นๆแต่ว่าตอนที่ทำให้ดูเนี่ยคือสินค้าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เราได้สาขาเซเว่นที่เราต้องการแล้วก็กดเลือกร้านนะครับ โอเคกดเข้าไปนะครับอันนี้จะได้สาขาแล้วทีนี้มันจะมีให้กดค้นหารายการสินค้าแต่ว่าทีเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าของที่เราจะสั่งซื้อมันเป็นอะไรเราก็เข้าไปในหมวดสินค้านั้นๆวันนี้เราจะไปหาชานมเราก็จะเข้าไปในหมวดนม นะครับอ่าด้านขวาก็คือจะเป็นนมกับโยเกิร์ต มันก็จะมีจำแนกแบบว่ามีนมประเภทต่างๆนะครับแต่ว่าทีนี้เราเลือกแบบทั้งหมดละกัน ตัวนี้มันเป็นสินค้าใหม่มันจะอยู่ด้านล่างๆนะครับเราก็สไลด์ไปเรื่อยๆ หารายการเอา ถ้าตัวไหนมันหมดนะครับมันจะขึ้นว่าสินค้าจะมีเร็วๆนี้ก็คือของหมดแล้วก็ต้องรอของเข้าใหม่ในรอบต่อไปนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนหาของไป อันนี้เราเจอเรียบร้อยแล้วนะครับนม justdrink นี่สินค้าจะมาเร็วๆนี้ก็คือของมันหมดนะครับ ราคาขวดหนึ่งสามสิบห้าบาทตอนนี้ถ้าของหมดมันจะเป็นสีเทาๆนะครับไม่สามารถกดอะไรได้ทีนี้เดี๋ยวเราจะสอนการสั่งซื้อสินค้าละกันเนาะเผื่อมันมาเราจะได้สั่งซื้ออันนี้ยกตัวอย่างเป็นนมเปรี้ยวบิทเก้นนะครับอันนี้ราคาสิบบาทก็กดเข้าไปเลยมันก็จะมีเพิ่มจำนวนมันก็จะคำนวณราคามาให้เรียบร้อยเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราใช้หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ตะกร้าสิบบาท กดไปเลยหลังจากนั้นมันก็ดูของในตะกร้านะครับเราก็กดเข้าไปทีนี้มันก็จะสั่งซื้อเลยกดสั่งซื้อเลยนะครับ ปุ๊บทีเนี้ย ทีเนี้ยมันก็จะมีชื่อมีเบอร์ของเราขึ้นนะครับ แล้วก็มีให้เลือกว่ารับทันทีหรือระบุเวลานะครับ เราเลือกรับทันทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป แล้วก็มีรูปแบบการชำระเงินก็คือจะมีจ่ายด้วย True Money Wallet กับจ่ายด้วยเงินสดนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย คือถ้าจ่ายด้วย True Money Wallet เนี่ยเราก็แคปหน้าที่เป็นบาร์โค้ดในการจ่ายเงินของ True Money Wallet แล้วส่งไปให้เขานะครับ เดี๋ยวนี้จะกดเป็นเงินสดนะ อ่า มันก็จะเป็นหน้าลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นยืนยันการสั่งซื้อสินค้านะครับ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าเรียบร้อยนะครับ เราได้สั่งซื้อสินค้านั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้ขออนุญาตไม่กดสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าขี้เกียจขับรถไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปทำการสั่งซื้อตัว justdrink มาวันนี้เลยสาขาใกล้ๆโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการสั่งซื้อสินค้าจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ